มี castle ด้วยนะคะ มีราชวัง แล้วก็เปิดประตูออกมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสวน garden ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สดชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะ check out แล้วไปโรงแรมใหม่แล้วนะคะ มีภูเขาด้วยตรงนี้ด้วย เรียกว่าภาษา
ไปเจออยู่
Zhihui Zhixiang Kid Show. Now I just changed my classroom because there is just going to sleep. <laughs> No sleep. He just go to somewhere to the beach and it's not working. It's so very hot and I just changing and I just see over here we can get it out. Okay. Just can you do that one? Because we gotta go off her to left here. Another classroom is be like this too, but it can't go off or he just wrong it or it's not now. ตอนนี้หนูอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ มี castle ด้วยนะคะ มีราชวัง แล้วก็เปิดประตูออกมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสวน garden ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สดชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะ check out แล้วไปโรงแรมใหม่แล้วนะคะ มีภูเขาด้วยตรงนี้ด้วย เรียกว่าภาษา
ไปเจออยู่
เปิดประตูออกมาจะเจอสวน garden นะคะ หมายถึงตรงนู้นเป็นสวน garden แล้วพอเปิดประตูออกมา อันนี้ไม่ได้ล็อกนะคะ อันนี้เปลี่ยนห้องนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ทุ่งกังหันนะคะ โอ้อันนี้มันพัดเลยนะพ่อแม่อยู่ตรงนู้นนะคะ มันปิว เวียนหัว
เดี๋ยวไหม
เล่นได้นะฉันกำลังจะเดินไปบอกเลยว่าเล่นตรงนี้ได้นะ โอ้สูงจังเลย